ก่อนหน้านี้พอไม่ได้ยิงสักสามเกมติด ก็บอกว่ากูท้องลอกบ้าง หมดกระสุนบ้างโธ่ถ้าผมยิงได้ทุกนัดตามใจสั่งมึงแล้วก็นะฤดูกาลนี้ผมอาจจะยิงทะลุไปห้าร้อยลูกเป็นพันลูกแล้วก็ได้เลยเหอะ เกมก่อนได้ยิงลูกโทษใส่คริสตัลพาเลซพาทีมชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดนกันแนกกันแหนกันทิมกันนอนว่าจะยังยิงธรรมดาไม่เป็นรอยิงแต่ลูกจุดโทษมาเกมนี้เริ่มเกมมาได้ยี่สิบนาทีทีมเรามาได้ลูกโทษกูก็ยิงเข้าไปก็ยังมาแซะกันอีกไม่เข้าใจกูงง เห็นทีว่าผมต้องระเบิดพลังจอมบานบูของตัวเองเป็นมาจินฮาลัน ก็อย่างที่ทุกคนเห็นผมใช้เวลาอีกแค่ยี่สิบห้านาทีหลังจากลูกโทษลูกแรกโดยการยิงแบบไม่ใช่ลูกจุดโทษอีกสี่ประตู จนกระทิงแดงกลายเป็นลูกหมาหงอยแค่นี้ก็น่าจะได้เห็นความสุดยอดพลังของผมแล้วนะเป็นมาจินฮาลัน นี่ถ้าลูกพี่ล้นเป๊ปไม่เปลี่ยนตัวออกผมคงยิงเพิ่มเป็นดับเบิลแฮตทริกครั้งแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วคนจะเป็นตำนานเสือกมากดกูไม่เข้าใจไม่รู้ว่ากลัวผมเด่นไปกว่าลูกรักลีโอเนลเมสซี่ที่เคยยิงได้ห้าประตูเท่ากับผมหรือเปล่า
โธ่ไอ้หนุ่ม เอ็งจะเกินไปแล้ว ถ้ามึงมาแค่ฤดูกาลแรกแล้วไล่ทุบสถิติแหลกลานแบบนี้ ในขณะที่เอ็งมีอายุแค่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปี พี่ว่าชีวิตเอ็งข้างหน้าต่อไปคงแม่งน่าเบื่อชิบหายเลยว่ะ คงไม่มีเหลืออะไรให้น่าดูแล้วมั้งผมมองแหงนขึ้นไปทุกสถิติก็มีแต่ชื่อของเอ็ง และความท้าทายของลีกมันอยู่ตรงไหนล่ะวะ นี่ตั้งแต่ที่พ่อมึงหาเมียให้มึงไป ได้น้องอิซาเบลโยฮันเซน อีหนูวัยสิบเก้าขวบมานอนกอด รู้สึกว่าจะดีดเป็นพิเศษเลยนะ ดูทรงแล้วเสียน้ำทุกคืนเลยไหมเนี่ย ประตูก่อนพร้อมชนไม่ว่าจะหน้าไหนก็คึกเหลือเกิน แต่จะยังไงก็เถอะ ก็อย่าใช้งานบ่อยเกินไปล่ะ กลัวจะวิ่งไม่ไหว และนัดนี้เองกระชากหายแต่ละดอกทำเอายอดว่าที่โคตรเก่งร้อยล้านอย่างยอสโกกวาดิโอ กลายเป็นกรวย ก้อนหินที่กลิ้งไปตามบอลอย่างนั้นแหละ โหดสัตว์กว่าเองนี่ไม่มีอีกแล้วจริงๆนะ
ก็สามารถมารับชมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ผลบอลเก้าเก้า ดอท คอม เชื่อเถอะที่นี่มีให้ดูครบทุกลีกแน่นอน